น้องข้าวหอมนะครับ แปดสิบยี่สิบนะครับ น้องข้าวหอม มาลงมา มาลงมา มาลงมามาลงมาที่รี่เลยนะครับ เอาไอ้ไอ้ เอวเลไอ้เอวเลไอ้ เอวเลเอ้ยเอวเล
วันไหล
เป็นลูกล่างป้าย
ยังไหนข่อยเป็นคนสมมือเอง เฮ้ย บ้าบ่
โยกติดเรียบร้อยนะครับ น้องข้าวหอมนะครับ
ต้มฮอดเจ้าของละบัด
ครับแล้วนะครับ
ต้มฮอดเจ้าของ
หางดี แห้งเลยครับท่าน เครียดแห้งเลยครับน้องข้าวหอมครับผม
เป็นไปได้เนาะครับเนาะ
ครับบวกสิบยังกล้านะครับท่านท่านยังกล้าอยู่นะครับ
ก็วัดดวงนะครับ
ครับทั้งเกือบทั้งหมวกนะครับท่าน
หาโฮมเบิกฟ้าอีกนะครับ
โอ้ยนะครับ
มาจากไหนไม่รู้หาโฮม แปดสิบสิบวิครับ
ครับผม บวก
ตะหมันครับ
ครับบวกเมือบเมือก <laughs> เกือบกระหมวกนะครับ
เกิบกระบอกกอดทิ้งไปเลยนะครับ
โอ้ยนะครับ
นะครับ
สุดยอดมากๆนะครับท่าน
ครับผม หนึ่งสองสามเทพรู้ชนนะครับแต่สี่ห้าไม่รู้จะแผ่วหรือเปล่านะครับต้องดูนะครับ
<laughs>
อาจจะตัวแข็งได้นะครับ ต้องดูนะครับ
ครับผม สิบวิพันไปนะครับ เบานะครับ ครับเมบดีวันดีตลอดทางนะครับสำหรับทีมงานน้องข้าวหอมนะครับ สามพันสองพันห้า ห้า สามร้อยแปดสิบนะครับ ทีมงานน้องข้าวหอม